ในระบบ Inventory Control เมนู IC Data Entry ที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าออกคลัง การบันทึกที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าออกคลังนั้นนะคะ เพื่อใช้สำหรับบันทึกรายการโอนย้ายสินค้าระหว่างคลัง ด้านการโอนย้ายสินค้าออกคลังค่ะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าออกคลังนะคะ ในส่วนของเลขที่เอกสารสามารถ running ได้เลยนะคะ โปรแกรมจะ running ให้อัตโนมัติ วันที่เอกสารหรือวันที่ทำการโอนนะคะ ก็ทำการระบุวันที่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นหมายเหตุทำการระบุข้อความหรือมีหมายเหตุเพิ่มเติม ก็ระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ รหัสผู้อนุมัติทำการระบุผู้อนุมัติให้โอนก่อนนะคะ ว่าใครเป็นผู้อนุมัติให้โอนนะคะ จากนั้นผู้รับสินค้าก็ทำการเลือกได้เลยนะคะ ว่าโอนไปให้ใครนะคะ จากนั้นในส่วนของ detail มาดูนะคะว่าในส่วนของการโอนข้อมูลนั้นนะคะ โอนสินค้าด้วยสินค้ารหัสอะไรนะคะ ก็ทำการเลือกค่ะ และหลังจากที่ทำการเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการระบุจำนวนว่าโอนไปทั้งหมดกี่ชิ้นกี่เครื่องนะคะ และโอนออกจากคลังไหนที่เก็บไหนนะคะทำการระบุรายการขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะสาขาเข้าก็ทำการระบุนะคะว่าโอนออกจากสาขานี้แล้วไปเข้าที่สาขาไหนนะคะ โดยคลิกลูกศรลงมาและทำการเลือกได้เลยนะคะ ว่าโอนไปเข้าสาขาอะไรนะคะ และโอนไปเข้าสาขาที่โอนไปแล้วเข้าคลังไหนที่เก็บไหนนะคะ ก็ทำการเลือกและทำการระบุลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อทำการระบุรายละเอียดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของต้นทุนที่มีการโอนนะคะ โดยคลิกที่รูปแว่นขยายหรือกด F11 ได้เลย ซึ่งโปรแกรมก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างรายละเอียดของสินค้านะคะ ในส่วนของต้นทุนการโอนนั้น หากทราบก็ทำการคีย์ลงไปได้เลยนะคะ หรือหากไม่ทราบโปรแกรมจะทำการประมวลหรือคำนวณให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อทำการระบุรายละเอียดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ หลังจากที่ทำการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าออกคลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีผลทำให้สต็อกสินค้าลดลงทันทีค่ะ และก็จะยังมีผลกับรายงานต่างๆด้วยนะคะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าออกคลังค่ะ